อังกฤษยอมรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของรัสเซียแล้ว เผยสร้างแอนติบอดีได้ดี อังกฤษยอมรับแล้วสำหรับวัคซีนสปุตนิกวีของรัสเซีย ซึ่งเป็นวัคซีนโควิด สิบเก้า รายแรกของโลก ที่เปิดตัวไปโดยปูตินเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ทดสอบโดยลูกสาวของปูตินเอง แม้รัสเซียจะยืนยันประสิทธิภาพของวัคซีนมาโดยตลอด ท่ามกลางความกังขาจากทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอังกฤษที่ออกมาปฏิเสธทันทีหลังการเปิดตัวของวัคซีนดังกล่าว แต่ในขณะนี้ล่าสุดได้มีการลงผลงานตีพิมพ์ของวัคซีนดังกล่าวแล้ว พร้อมเผยว่าวัคซีนของรัสเซียยังต้องได้รับการพัฒนาต่อเนื่อง รายงานที่ได้รับการตีพิมพ์โดยบริษัททางการแพทย์ The Lancet กล่าวว่าผู้เข้ารับการทดสอบทุกคนสามารถพัฒนาแอนติบอดีเพื่อต่อสู้กับไวรัสได้ดี และไม่มีผลข้างเคียงที่รุนแรง โดยรัสเซียจะเริ่มฉีดวัคซีนให้กับพลเรือนในสัปดาห์หน้า แม้ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการทดลองนี้ยังน้อยเกินไป ที่จะพิสูจน์ประสิทธิภาพและความปลอดภัย อีกทั้งยังจำเป็นต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าด้านมอสโกจะได้เผยถึงประสิทธิภาพและผลลัพธ์ของวัคซีนมาโดยตลอด การทดลองวัคซีนสปุตนิกวีสองครั้งได้ดำเนินการตั้งแต่เมื่อเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา กับอาสาสมัครที่มีสุขภาพดี สามสิบแปด คน อายุระหว่าง สิบแปดถึงหกสิบ ปี ได้รับวัคซีนและฉีดวัคซีนกระตุ้นในอีก สาม สัปดาห์ต่อมา และถูกติดตามตัวเป็นเวลา สี่สิบสอง วัน โดยพบว่าทุกคนสามารถพัฒนาแอนติบอดีได้ภายใน สาม สัปดาห์ ผลข้างเคียงที่พบบ่อยที่สุดคืออาการปวดหัวและปวดข้อการทดลองระยะที่ สาม จะใช้อาสาสมัคร สี่หมื่น คน จากอายุและกลุ่มความเสี่ยงที่แตกต่างกัน ตามเอกสารระบุว่าวัคซีนของรัสเซียใช้ไวรัสสายพันธุ์ที่ดัดแปลงจากอะเดโนไวรัส ซึ่งเป็นไวรัสที่มักทำให้เกิดโรคหวัด เพื่อกระตุ้นการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน ยอมรับวัคซีนจากนักวิทยาศาสตร์ในสหราชอาณาจักรในครั้งนี้ นับเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับรัสเซียแม้ว่าเส้นทางการพัฒนาวัคซีนจะยังอีกยาวไกล การที่วัคซีนได้ตอบสนองต่อแอนติบอดีสำหรับผู้เข้าร่วมในการทดลองระยะที่สอง เป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะป้องกันพวกเขาจากไวรัสได้ จากผลลัพธ์เหล่านี้สามารถบอกได้ว่าวัคซีนดูเหมือนจะปลอดภัยในผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง และอายุระหว่าง สิบแปดถึงหกสิบ ปีเป็นเวลา สี่สิบสอง วัน แต่สำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพแล้วคงต้องหาคำตอบต่อไป ซึ่งจะต้องมีการทดลองแบบสุ่มในระยะยาวกับกลุ่มเป้าหมายที่ใหญ่กว่านี้ นอกจากนี้ยังมีการเรียกร้องให้เปิดกว้างและโปร่งใสการทดลองวัคซีนจำนวนมากในปัจจุบันทั่วโลก ซึ่งวัคซีนบางชนิดอาจทำงานได้ดีกว่าวัคซีนชนิดอื่นและในกลุ่มคนบางกลุ่ม ดังนั้นการรู้ว่าวัคซีนทำงานได้ดีเพียงใด และเหมาะสำหรับใคร จึงเป็นสิ่งที่ยังต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่วัคซีนตัวหนึ่งจะเหมาะสำหรับทุกคน ทางด้านของนายคิริล ดามิทรีฟ หัวหน้ากองทุนเพื่อการพัฒนาของรัสเซีย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังวัคซีนสปุตนิกวีในครั้งนี้ กล่าวในระหว่างการแถลงข่าวรายงานฉบับนี้ว่า เป็นการตอบสนองที่ทรงพลังต่อผู้คลางแคลง แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์วัคซีนของรัสเซียอย่างไม่มีเหตุผล เขากล่าวว่ามีผู้ได้รับคัดเลือก สามพัน คนสำหรับการทดลองขั้นต่อไป ทางด้านของนายมิคาเอล มูรัชโก รัฐมนตรีสาธารณสุขของรัสเซียกล่าวว่าจะเริ่มต้นฉีดวัคซีนให้กับชาวรัสเซียในเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคมนี้ โดยมุ่งไปที่กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงก่อน ทางด้านของนายเบรเดนเวิร์น ศาสตราจารย์ด้านจุลินทรีย์วิทยาและเวชศาสตร์เขตร้อนแห่งลอนดอน กล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่า แม้ผลการวิจัยวัคซีนของรัสเซียจะออกมาดี แต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่ายังมีหนทางอีกยาวไกลจนกว่าวัคซีนจะสามารถเข้าสู่ตลาดได้